สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพามารีวิว ห้องห้องสตรีมผม นี่ นี่ ผมให้น้องเขามาอยู่ห้องสตรีมผมก่อน ชูสองนิ้วก่อน ชูสองนิ้วก่อน
ชูนิ้ว
ชูสองนิ้วชูออกัสออกัสออกัส ชูแบบนี้
ชูเยอะ
ไม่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 อย่างงี้อย่างงี้ อ่ะชูไว้นะชูไว้อ่ะชูไว้ อ่ะนี่สองนิ้ว <laughs> โอเคพามารีวิวกันเลย เริ่มจากหูฟัง นี่ ถามว่าหูฟังมันเป็นยังไงนะ หูฟังนะผมเอาไว้สตรีม นี่ สตรีมเกมแบบนี้ เราจะเอาหูฟังนะครับผมใส่แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จะสตรีมไป ซึ่งมันก็จะสตรีมได้เหมือนกันนะ อืม ก็จะเป็นห้องสตรีมของผม ที่มันมีที่ปูที่นอนแล้วนะครับผม นะ เอาผมปูใหม่ก่อน และนี่มันก็จะเป็นคอมผมนะ และนี่มันก็จะ และนี่มันก็จะเป็นคอมผมนะเนี่ยนี่กัดเอามาเล่น นะครับผม ก็ถือว่าห้องสตรีมเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะผม เดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาให้ดู นี่เลยครับ ห้องสตรีมมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะ ไม่ได้ใหญ่นะครับผม ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะขนาดนั้นนะครับ นี่ห้องสตรีม ห้องสตรีมก็จะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้นะครับ นะครับผมนะ ซึ่ง ห้องสตรีมเนี่ยผมก็จะมี ของเล่น ให้กัดเล่นด้วยนะครับผม มีแค่สองของเล่นละกัน ใช่ไหมมีสามของเล่นครับ เอาไว้ให้กัดเล่นนะ นี่ โอเคนะครับผมก็คงมีประมาณนี้สำหรับห้องสตรีมนะ จบคลิป